สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะมา เล่นเกม My Little Pony ตอนที่หนึ่งแบบเวอร์ชันล่าสุด เราเพิ่งดาวน์โหลดไปเมื่อกี้เห็นไหม แล้วก็เข้าเกม My Little Pony เลย ง่ายนะดาวน์โหลดแบบ รอก่อน เสียงในเสียงทีวีนะจ็อกเกอร์มันมีวันนี้ แถมมันก็ยังไม่จบ และมันตลกด้วย เออเนี่ย มันเป็นเวอร์ชันใหม่ มีมังกรด้วย มีมาทิลด้ากับ คนนี้ด้วย ชื่ออะไรไม่รู้อะจำไม่ได้ละ เฮ้ย รอก่อน รอก่อนรอก่อน โอ้ มาแล้วเราก็ เราจะตัดต่อนั้นเนี่ย ให้มันเร็วขึ้น เพราะมันช้าไงดูมาทิลด้าสิโอ้น่ารักจัง เธอน่ารักนะ แต่ว่าดูลาคนนี้สิ เราก็มาที่ Crystal Empire เราไม่ได้ทำอะไรแหละใน Crystal Empire อืม นี่ไง เป็น mod เห็นไหมเนี่ย เวอร์ชันใหม่ด้วยนะ มีใครมาพักหรือยัง ไม่มีหรอ อืม แพทเทิร์นผลิตดอก แป๊บนึงนะ ขอจับรางวัลที่ได้ตัวนั้นก่อน โอ้ย ตายแล้ว ไม่นะ นี่ไง นี่ไง เราอยากได้นี้ ไปทำไมมันไม่ได้ มันไม่แปะให้ อู้ หายาก เราอยากได้ตัวเนี้ย เอ่ม ตัวนี้ นี่ Flurry Heart เราอยากได้นะ เนี่ย Flurry Heart เพราะทำไมรู้ไหมเพราะว่ามันน่ารักไง มันน่ารักด้วย เราเคยได้ครั้งหนึ่งแล้วแต่เราลบออก ลบทิ้งๆขว้างๆไม่รู้เป็นไร อ่ะ ไม่ได้เลยเลย ไปแคนสล็อตก็ได้ หรือไปโพนี่วิวก็ได้ แต่เราไปสร้างฟุตชายก่อน ก็ต้องไปสร้างฟุตชาย โอเคส่วนแล้วพิงกี้พายก็ต้องการพักผ่อน โอเค ตัด ตัดไปเลยนะพิงกี้พาย อืมอุ้ยใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ช่าง ไปโพนี่ อืม ไปพอดวิว อ่า ถึงแล้วนี่ไง แล้วมันก็จะ นี่มีหัวใจฟรีด้วยเยอะด้วย ไม่จำกัด เขาบอกเลยนะไม่จำกัด จริงครับเพราะว่าไม่จำกัดใช่ไหมโอเค งั้นเราซื้อโพนี่ โพนี่สิ ยังไงฟัตเตอร์ชาเราจะให้ฟัตเตอร์ชาอยู่ตรงนี้ และให้เรนโบว์ดัชอยู่ตรงนี้ และเราขาดใครบางคนนะแอปเปิลแจ็คนั่นแหละแอปเปิลแจ็คอยู่ที่และแอปเปิลวัน อู้มาเร็วนะ แต่จริงๆอะปกติอะลูกโป่งจะมาโคตรช้าเลยอะ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นเกมเพนบอล <laughs> เราเล่นไม่ได้เล่นเกมเพนบอลหรอก อ่า มี ตัวไหนบ้างที่อยากแต่งชุดให้มันสวยขึ้น ขุนนางหัวพุดดิ้ง <laughs> ขุนนางหัวพุดดิ้งไม่เอาเอาเรายังมีเสื้อผ้ายังไม่พอ เราเล่นของชายก่อน เอาของทอยไลท์ให้มันเต็มก่อนหรือเปล่า เอาไว้ที่เต็มก่อน เพราะเราเก็บ อืม นี่นะ อ่ะ เราอยากเปลี่ยนให้ไรตี้เป็นราชินีน้ำแข็งมาก ไม่ใช่ไหม อืม อะไร ไง มันช้านิดนึงเพราะมันกระตุกก็เครื่องนั่นแหละ เครื่องที่ถ่ายทำเลยแหละ อุ้ย ทำผิด ขอโทษอุ้ย อุ้ย อุ้ยไปเลย มุ่งหน้าสู่แอตเลติก เรียบร้อย นี่ตัวนี้ก็สวยนะ Little Joy ไรตี้เต็มดาวยัง อุ้ยเกือบจะเต็มแล้ว จริงเกือบจะเต็มแล้วเกือบจะเต็มแล้วเกือบจะเต็มแล้วเย้ เกือบจะเต็มแล้วเกือบจะเต็มแล้วเย้ จริงนะเกือบจะเต็มแล้ว อืม ไปเล่นอันนั้นก่อน My little pony My little pony โอเค โอเค บทเรียนของเจ้าหญิงเซเลสเทียก็คือการที่ต้องไหนตั้งแต่ไปช่วยช่วยมาให้ได้ก่อนทุกแต่สายกันไป โอ้เกมนี้คอลเลคชันเป็นมากเลยตัวนี้ จริงนะ อ่าเอาเพลงไว้ได้ไง ไม่เอา ไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบ โลกที่แสนแปลกเพลงคาเฟ่เพลงคาเฟ่ ไปเลยไปไกลๆฉันจะเต้นให้นายดูเอง โอ้ยใส่ชุดผิดที่ผิดทาง ไม่ถูกนะไม่เหมาะฉันต้องใส่ชุดนี้ ฉันไม่เหมาะกับเพลงนี้นะก็หกก็ไม่เป็นไรฉันฉันแต่งตัวให้เหมือนของจริงเห็นไหมสองคนนี้มันไปคนเดียวเลย จริง ว่าเราไม่เคยเล่นเกมพวกนี้มานานแล้วจำได้ไหม อืมอืมอืม อ้าวตกอะไร เราทำเร็วเกินไป ว่าอะไรไง อู้เรามองไม่ทันเลยนะเนี่ย เราเคยได้เต็ม อุ้ย อู้มันกระตุกมากเลย อู้อย่างนั้นก็ทำสีเขียวได้ อู้ อ้าไม่ได้ ไม่ได้สองรอบอ่ะ สามรอบสี่รอบห้ารอบเลย โอ้มันกระตุกที่ ที่ถ่ายเนี่ยมันกระตุกนะอุ้ย ไม่เป็นไร ถึงตายไม่เป็นไรข้างหลังมันเป็นบอท <laughs> ตายเลยเห็นไหมเนี่ย <laughs> ตายดีอย่างดีใจ จะไม่ตายง่ายๆหรอกเท้าไฟเนี่ยเห็นไหม เท้ามันลุกเป็นไฟอ่ะ เราไม่เล่นแล้วนะ อู้เราไม่เล่นแล้ว มันนี่เกินไปเกมนี่เค้กชื่อดีมากเลย ฉันท้าทายกับเธอมากเกินไป โอเค ดูสิ เขารวมโอ้เราได้ตัวนี้แล้วเนี่ยแต่ตัวนี้ยังไม่ได้ ต้องใส่ไฟแล้ว แล้ว เราขอจบคลิป มัน ว่าเราต้องไปนี่ทำให้คาเฟ่อีกนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำไหม ขอลาไปพรุ่งนี้ค่อยทำตอน ไม่ได้แล้วตอนที่สองนะแต่จะทำดึกหน่อยก็ได้นะต้องติดตามกันเองนะ